สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลิตเขื่อนเพชร ชั้นป สองทับสาม วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องน้ำใสครับ น้ำใส ภูผา ภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เข้าและเจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบ สีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย ปีนี้ แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือความ
ความมิ่ง
ความมิ่ง เจ้าของพายทะเนศ
พรายทะเนะ
ของ พายทะเนศ
พรายทะแนะ
ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใสภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวด เข้าไปไก่ทั้งเล้ากระพือปีก
กระพือ
กระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะ ไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้า
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใช่
ใคร
ใครเห็น ใครเห็นคงขำ คงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบเงียบ
ต่าง
ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาก มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูด พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทั้งทันที ใบโบกใบบูชูงวงโบกหูแกว่งหางต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดิ่งดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกุ๋งกิ่ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีมีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสำหรับสลับสีดูน่ากิน ดึงไป
ดึงไม้
ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบโบก น้ำใสจะป้อนใบบัวเอง
อืม
พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็นใบโบกใบบัว ชูงวงโบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้า เมื่อเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊กกุ๋งกิ่ง ดัง ดังเป็นจังหวะเอง
เฮ้อ
ดังดังเป็นจังหวะเฮ้อ
ไม่ใช่จังหวะแล้วก็ เฮ้อ ชื่นใจ
ชื่นใจ อร่อยจัง